แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นร่องกระดูกตรงนี้ค่อนข้างชัดนะครับ ของเราอยากได้นูนประมาณไหนเอ่ย
กะไม่ถูกอ่ะ
ไหนลองเปิดรูปให้หมอดูก็ได้ ให้ดู หวานหน่อยเนาะใช่ไหมให้ดูละมุนหน่อย
ใช่ค่ะอยากได้ละมุนหวานแบบให้หน้า
เนาะ
soft ลงอ่ะ
โอเคของเดิมของเราจะหน้าผากค่อนข้างแบนเยอะเลยนะครับก็อาจจะใส่
แบนมาก
ให้มันนูนนิดนึงถ้า S อาจจะเล็กไปนะครับก็จะเป็น
หนูคิดว่า M หรือ L
ประมาณ M ใช่ M ถึง L นะกำลังดีนะครับ เวลาวางซิลิโคนหมอก็จะวางให้ ให้แนบกับกระดูกโหนกคิ้วตรงนี้นะครับจากเดิมที่เป็นร่องลึกตรงนี้มันก็จะดู
ค่ะ
smooth ขึ้นดูละมุนขึ้นนะครับซิลิโคนเนี่ยก็จะแนบกับตรงนี้แนบโหนกคิ้วมาถึงด้านข้างนี้นะครับแผลจะซ่อนอยู่ตรงไรผมนะครับมองไม่เห็นแผลอยู่แล้วนะประมาณสักแผลเล็กๆประมาณสามถึงสามเซนครึ่งนะครับ
ค่ะ หนูน่าจะประมาณไซส์ไหนอะหนูอยากรู้
อืม
L ไหมคะ
นะกัดฟันนะคะ คลาย กัดฟันคลายกัดฟัน คลาย ถ้าอยากได้นูนเยอะก็ก็เป็น L ก็ได้แต่ถ้าอยากได้นูนกลางๆก็ประมาณ M